ครับ
ครับ
Puma Ultra หก ดียังไงครับ
ก็เท่าที่ผมสัมผัสมาแล้วก็ผมใส่รุ่นนี้ ผมรู้สึกว่าหนึ่งคือมันกระชับขึ้นสองใส่สบายขึ้น เพราะว่าหน้าเท้าตรงนี้กว้างขึ้น แล้วมันมันทำให้เรารู้สึก feeling เหมือนกับ ไปกับเท้าเราแล้วก็รู้สึกเบาด้วยครับผม
รุ่นนี้มีผลต่อลูกยิงเมื่อวานไหมครับ ลูกซ้อมอะครับ
ก็ ก็มีผลครับผมก็คือเราใส่แล้วมันรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ กระชับเท้าเรามันทำให้ให้แบบว่าเรามั่นใจในการไม่ว่าจะเป็นจับบอลยิงบอลเปิดบอลส่งบอลมันคือทุกอย่างมันเริ่มจากความมั่นใจ มันก็ต้องใส่ซ้อมจนชินแล้วก็ แล้วก็แบบเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของของร่างกายของเราด้วยเหมือนกัน
แล้วเมื่อวานที่พี่แบนบอกว่าตอนซ้อมไม่ยิงอย่างนี้จริงป่ะครับ
<laughs> มีมีบ้างครับถ้าถ้ายิงอย่างนี้ทุกลูกผมว่าก็ก็น่าจะจะยิงได้หลายลูกกว่านี้ครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม